พ่อตุ๊กชูบาบายมาอาาอาาอาสนุกอยู่คนเดียวคนเดียววบาว นี่แหละครับผู้ชมครับและนี่ก็คือชิงช้าสไตล์สไตล์จีนยูนาแหละครับผู้ชมครับนี่ฮะชยเอ่อต่อรอดนั้นสามารถที่จะเล่นได้ทั้งหมด4คนพร้อมกันนี่แหละครับส่วนรอบนี้เนี่ยก็จะมีน้องผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งนะครับ